โอเคนะ คดีข่มขืน ตำรวจจับเข้าคุกสังเตไปแล้วหนึ่ง ผู้สมัครสสซึ่งได้คะแนน 20,000 ของมหาสารคามของแก๊งส้มเน่า ต้องคดีข่มขืนแต่ยังเอามาลงสมัครสส อีบางพลัดถ้าเกิดตำรวจไม่จับก่อนป่านนี้ ก็คงเป็นสสบางพลัดไปแล้ว นั่นก็คือของแก๊งส้มเน่าเหมือนกัน โดนจับข้อหาค้ายาเสพติด ส่วนอีจังหวัดตากลงไปแล้วสมัยหนึ่งเป็นสส4 ปี ปรากฏเป็นสแกมเมอร์ตัวยงเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมไอคนที่เชียร์ก็จะเขินๆหน่อยอะนะ
เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับจากข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าเคยมีคนเตือนทางพรรคแล้วนะครับว่าบุคคลคนนี้ยังมีคดีที่ยังต่อสู้อยู่นะครับซึ่งอาจจะมีเรื่องของจริยธรรมในการทำงานด้านการเมืองเพื่อประชาชนนะครับผม ได้อ่านคำพิพากษาฎีกาแล้วเนาะก็ อธิบายคร่าวๆประมาณนี้เนาะคือส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้เนาะ ต้องบอกว่าจริงๆคดีนี้นะครับเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรนะครับแล้วก็น้องคนนี้นะครับเขาพยายามที่จะต่อสู้คดีเนี่ยมา2ศาลแล้วนะครับจนถึงศาลสุดท้ายนะครับเป็นศาลฎีกามีการพิพากษากลับเป็นการให้ตัดสินจำคุกแล้วก็มีการชดเชยให้ผู้เสียหายซึ่งผมเองนะครับเห็นข่าวเนี่ยครั้งแรกเลยจากทนายโจทก์ร่วมนะครับซึ่งทนายโจทก์ร่วมนะครับลงว่าคดีข่มขืนกระทำชำเราของผู้สมัครสสพรรคประชาชนที่ศาลจังหวัดมหาสารคามศาลฎีกาพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้ลงโทษจำคุกจำเลย2ปี8เดือนไม่รอการลงอาญาไม่รอการลงโทษนะครับคือทนายโจทก์ร่วมนะครับรู้มาตลอดระยะเวลา6ปีนับตั้งแต่เกิดเหตุผู้เสียหายเนี่ยต้องผ่านความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมากมายขนาดไหนทั้งจากความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจของผู้ที่ถูกกระทำและความผิดหวังที่คำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ไม่เป็นใจผู้เสียหายนะครับก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้โดยไม่เกรงกลัวและสุดท้ายจำเลยก็ได้รับผลอย่างที่เขาสมควรจะได้รับแล้วนะครับอันนี้เป็นทางทนายโจทก์ร่วมนะครับคุณภัทรพงศ์ผมมีโอกาสได้ไปส่องหน้า Facebook ของน้องผู้เสียหายมานะครับแต่ผมขออนุญาตปิดหน้านะครับแล้วก็ขออนุญาตเบลอชื่อไว้นะครับหลังจากที่ศาลตัดสินจำคุกผู้สมัครสสพรรคดังท่านนี้นะครับผู้เสียหายก็ได้ออกมาโพสต์ถึงความรู้สึกอันแสนเจ็บปวดนะครับบอกว่าในที่สุดสิ่งที่เจ็บปวดมาตลอด วงเล็บตั้งแต่ปี 2563 จำเลยเนี่ยสู้มาหลายปีนะครับแล้วก็หลายศาลมากตอนนี้ถูกปลดล็อกแล้วค่ะถึงจะแพ้แล้วแพ้อีกแต่ก็ยังสู้สุดใจมาตลอดวันนี้ 18 กุมภาพันธ์ 2569 มันเป็นความหวังสุดท้ายของผู้เสียหายและในที่สุดผู้เสียหายชนะคดีแล้วค่ะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงขอบคุณที่ให้ความยุติธรรมกับผู้หญิงคนนี้และครอบครัวของเรานะคะขอบคุณพ่อแม่พี่ชายน้องชายเพื่อนๆอาจารย์พี่ทนายและทุกคนที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจมาตลอดนะคะผมขออนุญาตใช้คำว่า ผู้เสียหายแทนชื่อน้องเขานะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับคุณไอติมที่มีการแถลงข่าวเรื่อง Laser ID นะครับมีบางช่วงบางตอนที่นักข่าวถามถึงประเด็นนี้เช่นกันนะครับ คุณไอติมก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับ บอกว่าทางพรรคเองก็ขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆในคำพิพากษาฎีกาเนี่ยมีรายละเอียดนะครับของการตัดสินจำคุกไว้กี่ปีกี่ปีนะครับ แล้วก็มีการให้ทางผู้ต้องหาเนี่ยรับโทษนะครับ แล้วก็ ชดใช้ค่าเสียหาย
ตอนนี้ก็ดราม่ากันเรื่อง 2-3 เรื่องเนาะ ฉันก็ตามข่าวไม่ทันค่ะมันก็แบบมีข่าวเยอะมากข่าวแสงเหนือข่าวตั้งรัฐบาลข่าวตั้งได้แล้วข่าวตั้งไม่ได้ข่าวยังไม่ครบข่าว นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็ข่าวที่อึ้งยิ่งกว่าอึ้งนั่นก็คือ ผู้สมัครสสเกือบจะได้เป็นสส ของแก๊งส้มเน่าเขาปรากฏว่า โดนศาลพิพากษาฎีกาสุดท้ายเลยค่ะ คดีข่มขืน ตำรวจจับ เข้าคุกสังเตไปแล้วหนึ่ง ผู้สมัครสสซึ่งได้คะแนน 20,000 ของมหาสารคามของแก๊งส้มเน่าต้องคดีข่มขืนแต่ยังเสือกเอามาลงสมัครสส อีบางพลัดถ้าเกิดตำรวจไม่จับก่อนป่านนี้ก็คงเป็นสสบางพลัดไปแล้วนั่นก็คือของแก๊งส้มเน่าเหมือนกัน โดนจับข้อหาค้ายาเสพติด ส่วนอีจังหวัดตากลงไปแล้วสมัยหนึ่งเป็นสส4 ปี ปรากฏเป็นสแกมเมอร์ตัวยงเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมโอเคนะคะตามนั้นแหละ ไอคนที่เชียร์ก็จะเขินๆหน่อยอะนะมันจะเขินๆนิดนึงอะนะใครที่เชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูมันก็จะเขินๆหน่อยๆ แล้วมีคนถามดร.มัลลิกาเยอะมากเลย ว่าตอนนี้มันจะมีการโมฆะไหมเธอ ไอคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้บางทีก็พูดอยู่บนพื้นฐานของการถูกล็อบบี้ให้พูดกูก็ไม่รู้ใครล็อบบี้เอาตรงๆนะบางคนก็รับงานบางคนก็ไม่รับงาน ถ้ามึงถามดร.มัลลิกามึงอยากจะได้คำตอบที่ยังไงล่ะ ใช่ไหมอยากได้คำตอบยังไงล่ะ คนแก่ขยอกขยกที่เดินออกมานั่นน่ะบางทีก็ไม่ได้น่าเชื่อถือหรอกคนแก่ขยอกขยกที่เดินขยอกขยกออกมาแล้วก็พูดน่ะดร.มัลลิการู้จักเขาตั้งแต่เขาเป็นเนี่ยข้าราชการระดับล่างอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วพวกมึงอาจจะคิดว่าโอ้ยปรมาจารย์ด้านกฎหมายกูก็เห็นแค่เป็นคนแก่ที่ขยอกขยกออกมาแค่นั้นแหละ <coughs> โอเคนะ สำลักเลยเนี่ยนั่งดูอยู่ใช่ไหมคะ นั่งดูอยู่ก็ไม่บอก คือเธอไม่ต้องไปอะไรมากหรอกบางคนบอกว่าอู้ระดับนั้นออกมาพูดระดับนี้ออกมาพูดมึงเห็นไหมว่าบางคนก็พูดว่าได้มีการปรึกษากับปรมาจารย์หลายท่านบางคนก็สรุปคือสอดคล้องกันหมดเลยคนเป็นนักการเมืองแล้วก็นักข่าวการเมืองรุ่นเก่าๆเขามองออกมันมีแค่เด็กกะโหลกกะลาไม่กี่คนหรอกที่เขามองไม่ออกว่าพวกคุณเล่นอะไรกันน่ะ เขาเรียกว่าการรับงานออกมาพูดเอ้า ดร.มัลลิกาทำไมรู้ไตอ่ะเอา กูอยู่มาเท่าไหร่แล้วดร.มัลลิกาหน้าตาสดใสหน้าตาสวยแต่ไม่ได้หมายความว่ากูเพิ่งจะเกิดเมื่อวาน ไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวานค่ะ รู้ไตค่ะโอเคนะสรุปกกต.จะยังไงคะยังไม่ประกาศคะแนนอีนี่รอบที่แล้วกว่าเขาจะประกาศก็เป็นเดือนเขาก็ต้องไล่ดูก่อนไหมล่ะก่อนที่เขาจะประกาศรับรองเขาต้องไล่ดูก่อนว่าคะแนนถูกต้องไหมอะไรถูกต้องไหมประวัติถูกต้องไหมบางคนเนี่ยเป็นขโมยมาหรือเปล่าบางคนเนี่ยเป็นผู้ค้ายามาหรือเปล่าเล็ดลอดมาจะประกาศเข้าสภาเนี่ยต้องคือกกต.ก็ต้องดูซะก่อนล่าสุดได้ข่าวว่าเขาจะให้ตำรวจตรวจฉี่ไอ้ว่าที่สสกทม33เขตเขาบอกว่าเขาจะให้ตำรวจจับตรวจฉี่ก่อนนะได้ข่าวอ่ะก่อนที่จะให้เข้าสภาเขาจะจับตรวจฉี่ก่อนทั่วประเทศโดยเฉพาะกทมได้ข่าว มันเป็นกติกาของกกต.มันเป็นกติกาที่กกต.เพิ่งคิดได้ตอนที่ดร.มัลลิกากูกล่าวนี่แหละ กกต.บอกว่า ดังที่ดร.มัลลิกาได้กล่าวไว้เพราะฉะนั้นกกต.เสียกันนั้นเลยดังนั้นก่อนที่จะประกาศรับรองใครเป็นสสเข้าสภาก็ไปตรวจฉี่ก่อนเอ้ามันก็ต้องตรวจฉี่ตำรวจจะไปเป็นตำรวจยังตรวจฉี่เลยทหารจะเข้าไปเป็นเกณฑ์ทหารยังตรวจฉี่เลยครูบาอาจารย์จะเข้าไปบรรจุก็ยังต้องตรวจฉี่แล้วทำไมสสจะเข้าสภาทำไมตรวจฉี่ไม่ได้เล่า ก็ต้องตรวจฉี่ก่อนใครจะไปรู้ของมึงออกม่วงหรือออกส้มใช่ไหมฉี่มึงออกมาเป็นสีส้มก็รอดฉี่มึงออกมาเป็นสีม่วงก็ต้องคุยกันนิดนึงเอามึงว่าไหมล่ะถูกไหม ใครจะไปรู้มึงแดกยาแก้ปวดเกินขนาดไปหรือเปล่าก็แต่ละคนก็น่าปวดหัวกันทั้งนั้นแต่ละคนน่ะแล้วเนี่ยตกอกตกใจไหมล่ะได้เป็นผู้แทนไปน่ะก็กูเห็นน่ะหลายคนน่ะตกอกตกใจล่าสุดได้เป็นปุ๊บตกอกตกใจโอ้ชิบหายแล้วแม่เอ้ยจะทำยังไงดีขอเวลาตัดผมแป๊บหนึ่งว่ะ <laughs> ขอเวลาผมไปแต่งอาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งว่ะ ขอเวลาให้ผมได้กูก็นึกว่าขอเวลาให้ผมกลับเนื้อกลับตัวขอให้เวลาให้ผมได้เตรียมตัวไม่มันบอกว่าขอเวลาให้ผมได้ไปหวีผมอาบน้ำแต่งตัวนิดนึงแล้วจะเห็นว่าผมน่ะนะหน้าเข้าสภาขนาดไหนมันว่า <laughs> คือบางทีกูก็ปวดหัวว่าโลกแล้วก็พระจันทร์ดาวอังคารโคจรมาบรรจบกันกับโลกพระจันทร์ดาวอังคาร นะคะแต่ปรากฏว่ากูต้องมานั่งเจอว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศอีเหี้ยไม่ต้องถูกจับตรวจฉี่กูปวดหัวมากเลยอ่ะ บางคนยังไม่ทันลงสมัครปรากฏว่าเอาป้ายขึ้นไปเต็มบอร์ดเสร็จแล้วปรากฏปีหาโดนจับเพราะข้อหาค้ายากับอีกบางคนปรากฏเอาป้ายขึ้นไปเต็มตำบลหมดแล้วแม่งหมู่บ้านละ8ป้าย8ป้ายปักป้ายเต็มจังหวัดตากหมู่บ้านละ8ป้าย8ป้าย8ป้ายโอ้โหใช้เงินเยอะซะด้วยปรากฏต้องเก็บป้ายออกหมดทำไมล่ะ <laughs> หมาไปยืนฉี่หมายืนฉี่ หมายืนฉี่ใส่ป้ายเก็บป้ายหมดเลยทำไมถึงเก็บป้ายหมดเลยอ่ะเอาขนาดหมามันยังรู้เลยว่าไอ้นี่เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ทำการพนันออนไลน์โดนจับไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยตำรวจก็ยังไง ตำรวจบอกอ้าวไอ้นี่พ่อค้ายา จับตำรวจบอกอ้าวไอ้นี่สแกมเมอร์พนันเจ้าของบ่อนการพนันออนไลน์จะเก็บไปเลยพอดีว่าตำรวจเนี่ยขยันก็มีขี้เกียจก็มีไงไอ้ที่เขาเก็บเนี่ยเขาก็ขยันไอ้พวกที่เขายังไม่ขยันคือเขายังไม่ได้หลักฐานเต็มสูบไงอย่าไปตีโพยตีพายน้อยเนื้อต่ำเนื้อเลยได้ข่าวมาว่ามีคนเตือนเขาคุณเนี่ยแต่คุณก็ดื้อดันทุลังอย่างเช่นคนโดนคดี112อย่างอีไอเงี้ยมึงก็เอามาลงสมัครสส อย่างอีปทุมธานีเงี้ยมึงก็เอามาลงสมัครสสทั้งที่มาโดนคดี112ล่าสุดเป็นไปถึงไหนแล้วอีเร็วนั่นน่ะอีพึ่งเร็วนั่นน่ะอีเร่งเร็วนั่นไปถึงไหนแล้วอีเร่งเร็วอ่ะฮะอีเร่งเร็วคดี112เนี่ยศาลตัดสินหรือยังแล้วมันหนีไปไหนแล้วนั่นน่ะโอ้ยกูจะปวดหัวแต่ละคนคัดเลือกแต่ละคนเอาคนที่แหมหม้อเหมือนมึงหมดทุกคนเลยอ่ะก็ในเมื่อถ้าเกิดมึงมีประชาชนศรัทธามึงมากอีหมึกกระตอยก็ศรัทธามึงอีหมึกกระต่ายก็ศรัทธามึงนะอีหาสารพัดหมึกตัวไหนก็ศรัทธามึงถ้าเกิดมึงคิดว่ามึงมีคนศรัทธามึงมากอ่ะแล้วทำไมเนี่ยมึงจึงไม่คัดเลือกคนดีๆให้สมกับที่มีคนศรัทธามึงเล่า ทำไมไม่รู้จักคัดเลือกคนที่มีประวัติเนี่ยไม่น้ำเน่าเข้าไปสู่กระบวนการที่จะเป็นตัวแทนประชาชนแล้วมึงดูถูกประชาชนเหรอมึงคิดว่าประชาชนทั้งประเทศนี่เมายาบ้ากันหมดแล้วไงมึงถึงเลือกพ่อค้ายาบ้าไปลงสมัครสสอ่ะ เอาอีห่ามึงนึกว่าประชาชนชาวไทยมึงหน้าหม้อแต่ละคนเนี่ยหน้าหม้อนักหรือไงอ่ะมึงถึงเนี่ยเอาอีกคนที่คดีต้องคดีข่มขืนจนศาลตัดสินเนี่ย ติดคุกทันที2 ปีไม่มีรอลงอาญาไปลงสมัครสสได้คะแนนต้อง20,000มหาสารคามอ่ะอะไรของพวกมึงวะ แม่ อีหาเขาพบสัญญาณการโอนเงินที่จุดรัฐสภาตอนที่มันเป็นผู้แทนแล้วก็ที่ทำการตอนที่มันไปประชุมกรรมาธิการอะไรไม่รู้ในฐานะที่เป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาอะไรของสมาชิกสภาผู้แทนอ่ะไอคนที่ข่มขืนหญิงอ่ะ อีห่าคนโดนคดีข่มขืนสู้อยู่2 ศาลแต่ขณะเดียวกันศาลที่3เนี่ยกำลังต่อสู้อยู่แต่ขณะเดียวกันมึงก็ไม่ควรเอามันมาแม้แค่พฤติกรรมแม่งก็หล่อแหลมแล้วอ่ะคนโดนคดีข่มขืน1คนโดนคดีค้ายา1คนโดนคดีสแกมเมอร์1คนโดนคดีเนี่ยตบหญิง1คนโดนคดีอาชญากรรมร้ายแรง1มันไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทนะเว้ยมันไม่ใช่คดีหมิ่นประมาท ไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยพอรับได้ว่าเอ้ยเขาโดนคดีก็ยังไม่ได้บรรลุเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปลงแต่นี่คือคดีแม่งข่มขืนสาว แล้วผู้หญิงอะเขาทรมานตั้ง 6-7 ปีอีนี่ไปข่มขืนเขาเอามึงเข้าใจที่พูดนี้ไหมเนี่ยแล้วมึงก็ยังจะคัดเลือกเอาไปลงสมัครผู้แทนโอ้ใครเป็นคนเลือกวะกูอยากจะรู้จริงๆใช่ปะล่ะ สิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดมาตรงไหนที่ไม่เป็นความจริงนะคะ มันหายากไงด็อกเตอร์คนดีที่อยากจะมาเป็นสสนะอาจารย์มันหายาก อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่รับฟังได้แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ยากจนเกินไปคือปกติเนี่ยคนดีก็มีเยอะแต่คนชั่วก็ไม่ได้คนดีก็มีเยอะคนชั่วก็มีมากแต่ทำไมพวกมึงหาได้แต่คนชั่วๆล่ะวะใช่ไหม คนดีมันก็มีเยอะแหละมึงก็ใช่ไหมคนชั่วมันก็มีมากแต่ทำไมของมึงมันชั่วๆทั้งนั้นเลยกูก็งงอยู่เนี่ยคุณติ่งอย่าลืมกินยานะ ขอบคุณนะคะค่ะค่ะดิฉันจะไม่ลืมค่ะพอๆกันกับพ่อกับแม่ของเธอนั่นแหละนะคะเดี๋ยวฉันไปกินยานะคะส่วนเธอก็เอา นะคะอ๋อขอโทษทีสิขอโทษทีขอโทษที ของพ่อแม่เธอไม่มีนี่ใช่ไหมอ๋อของฉันมียาหลายขนาดเลยวิตามินซีก็มีวิตามินบีก็มี B3 B4 BD B5 มีหมดเลยแต่ของเธอไม่มียากินนี่ใช่ไหมโอ้ต้องขออภัยจริงๆเลยไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้ก็หาเช้ากินค่ำต่อไปนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะตื่นแล้วก็ไปขี้ขี้แล้วก็นอนรีบนอนนะจ๊ะ